ชีวิตอุทิศเพื่อนอาทีเครื่องแบบนี้มีความหมายกับเราปัญหาสังคมมีคนบันเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกันบ <Okay. S 1> ่วงประชาต้องอยู่ด้วยความห <All right. S 1> วังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝันตำรวจเรา ถวายชีวันเพื่อการราังสรรสังคมที่สมบูรณ์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเราผููพิธทักสันติราดด้วยเกียรติภูมิแห่งเราตำรวจมืออาชี